ครับวันนี้อยู่กับ Free Fire ก็หาเหมือนกันนะเนี่ย EP ที่แล้วนะครับผม EP นี้ ล้างไม่ออกครับ <laughs> มีคนมาเล่น XO หัวกูด้วยวะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เลยนะครับองล่างก่อนเลยแบ็คกลัว
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง
วงลัง
กุญแจดัง
มันกุญแจบ้านไหนวะ ดูรูปในดิสผมดิ
อ๋อเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ส่งครั้งแรกดูหน่อยนะคะโอเคจัดไป
จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมา
ยังไง
หา
ล้มลงไป
ตอนนี้รู้แล้วว่ารัก
เพลงมาแนวเศร้า
เธอมีค่า เหลือเกิ
เกิดอะไรขึ้น อกหัก
น กลับมาทำไมให้อายบ้าง ว่าน้อง
ว่าแล้ว ได้ยินเสียงพี่ด้วย
ถึงตาพี่หลามละพี่ตูไหม กูว่าพี่ตูชัวร์อันนี้พี่ตู พี่ตูบอกแล้ว
แต่แว่นด้วยนะ โอ้
เย้พี่หลามโลไปพี่ตูมาแล้ว จัดไปพี่ชายส่งหลายครั้งแล้วตัวนี้ดูแล้วมีคนส่งมาก่อนมึงไปทะเลาะกันอะไรข้างบนแล้วกัน ส่งครั้งแรกครับ
ยา
R U K บิไล เอา มีคนร่วงลงมา เฮ้ยมึงจะไปแอคเอาดิเว้ยไม่ใช่ของมึงแล้วนั่นน่ะ
ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยมีคนตายร่วงลงมาข้างหน้าของเขาเนี่ยมีของเขากำลังเดินเก็บของเลยโอเคกำลังฟาร์มหาของอยู่
เออแบบเฮ้ย
พอดีเจอยาปุ๊บมีคนร่วงลงมา
ยา
เอ้าเสร็จมึง เสร็จกู กูได้แอคแล้วส่งครั้งแรกค่ะจากน้องเกศศิรียีฝนตกพำๆในโซนพิสตาไอ้หนุ่มใจเกเรไป
นั้นมันโคตร
เย็ด
ดี ตอนนี้กลับดูแย
เศร้าจัด
เออ่
ไป เหลือแค่เพียงเศษใจ
ไม่มีร่มเหรอนั่นนะ
ที
เปียกหมดแล้วนะมึงอะ
่มี ต่อจากลาไม่มีแม้ว่าจะกลับแค่
เย็ดเศร้าจัด ลากยาวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แม้ความทรงจำยัง
เอา ไปเอ้ย
มานั่งยิ้มอะไรตรงนี้เนี่ย
ตอนแรกกะว่าจะเป็นไข้นะ ส่งครั้งแรกค่ะเอาหนูลงคลิปหน่อยนะหนูส่งครั้งแรก
เคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าตัวของคุณเองนั้นมีความขี้เสือกอยู่ในตัวหรือเปล่า
ฮะ
วันนี้เรามาเช็คกันง่ายๆค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากรู้ปัดคลิปนี้ผ่านไปได้เลยนะคะ
ไปเลยพี่
ไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นคนขี้เสือก <laughs> ส่งหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยได้เลยเมื่อเพื่อนถามคำถามคุณใน
อ่าเลย
Discord แล้วคุณลืมปิดไมค์ตอนเรียนออนไลน์
วัด
ครับ
10ยกกำลังลบอะไรครับ
กูจะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ย
ลืมปิดไว้เหี้ย ก็ดีอะไร ครูถามคำถามโอเคในมุมมองของการปิดไมค์นะครับเขาพูดกูจะรู้ไหมวะอะไรเงี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่น่าจะรู้ไหวเหี้ยอะไรเงี้ยคือแบบเป็นคำที่เขาพูดแบบไม่พูดกับครูแน่ๆอะไรเงี้ยแต่เขาลืมปิดไมค์นะครับ <laughs> ที่สุด <laughs> กูหลบข้าวนั้นเลยอ่ะ <laughs> กูหายจากข้าวนั้นก่อนละขั้นแรกเลยนะส่งครั้งแรกครับพี่วินดูหน่อยนะ กูว่าจำสแกร์แน่เอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเป๊ะเลย
ส่งครั้งที่99 999ครับพี่ เฮ้ย
อยากเป็นสไปเดอร์แม
เอาวะ
น ได้ควงแขน
อะ
เอาลงนรก
ได้มันนรกหรือเปล่านะ
มันนรกหรือเปล่าน่ะ
โคตรดีอะไรสัสส่งครั้งแรกค่ะรักสามซะของกูค่ะจัดไป
เย้
เย็ด โอ้ยตีหน้าเลยว่าโหย
เย้แม่ง
โอ้ยหัวจัดยอดหน้าเขาให้นี่ผัวกู โคตรดีเลยไอ้นี่ยืนนิ่งเลย
นิ่งเลย นิ่งเลย
กูควรยืนอยู่ตรงนี้ไป เต้นคลายเครียดสักหน่อยหนูน้อยจ๊อบแจ๊บแบ็ค ไม่รู้จ๊อบแจ๊บ
ใครวะ
โอ้ย โย่ไป
เต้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  ก็มีความสุขของเขานะ
คนที่เห็นอาหารแล้วมีความสุขที่สุดในโลกคือคนนี้เว้ย
หมอปลาหมอปลาเมื่อกี้หมอปลา
หมอปลาเฮียอะไรนะไอ้สัตว์
หมอปลา นี่หมอปลา
เฮียแต่ก็เบื่อเลยนะรีวิวอย่างเงี้ย
ผมเหย่ผมเหย่ผมเหย่
ผมแย่ผมแย่
ผมเหย่ผมเหย่
เฮียหลายๆสัตว์ กูหยุดเลยไอ้เนี่ยน้อยจะมันยาเฮีย
ผมเหย่
มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับขี่แทรกเข้าไประหว่างรถเก๋งสองคัน เปิดประตูมาพอดีล้ม เอาช่วยกันอ่ะ
จะไม่บิดทำไมแล้วนะ
บอกน้องเขาให้รีบไปไงเดี๋ยวพี่บีดให้เดี๋ยวพี่บีดให้
บิดธุระ บิดให้ไปเลยน้องไปเลยน้องข้างหน้าสวย
โคตรเหี้ยเลยสัส
ข้างหน้าสวย
คันหน้ารับจบคันหน้ารับจบ
พี่หลามตัวจริงนี่
พี่หลามตัวนี้พี่หลามตัวจริงไหมพี่หลาม
น้ำลายไหลไม่ใช่ไม่ใช่น้ำลายไหลวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่หลามกูโคตรเซ็กซี่
โต
โอ้โห
เย็ด
And I sing in March. And through years we fall. Now I'm getting stronger with.
พี่หลามครับพี่หลามครับ
โอ้ย
ยิ้มก็ช่างใจ
ฟันพี่หลามแม่งโคตรขบกันนะ
ช่างใจ
เย้เย้พี่ตู่กูอยู่ในวงล้อมของพี่หลามเฮีย
ดี
เย้เฮีย เย้พี่ตู่กูออกลายแล้วเฮีย
พี่ตู่พี่ตู่พี่ตู่
จัดไปพี่ตู่เย้โคตรเฟี้ยว
เอ๊ะ
ขอรูปหน่อยนะ
เอ๊ะ
เย้ เออเย้ ต้องแกล้งมันชายชาตรีนะในชั่วโมงนี้รุ่นใหญ่ออกลงส่งครั้งแรกอยากออกคลิปกับเห็นปะเนี่ยส่งกันซ้อนสองคนเลยเนี่ยดูคนที่ส่งทีหลังดีกว่า
ดูใครดี <laughs>
ดูคนที่ส่งทีหลังดีกว่าเหมือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปืนนะครับ
Ada yang baru, kalau ngana rindu, coba dengar lagu.
คิดคู่ กูมีเกาะสองครับนะมึงเจอลูกซองกูแล้วกัน
เออก็
กูมีไอวอ
เออไอ้ว่าเขา
บาเลตจอกแม่ง
มาเล่นครับจอกจอกครับ
โกโน่ดิครับ
เออขอโทษเลยครับวิลิงลิงเข้าไปข้างในอะครับ
แปลงเป็นลิง ระเบิดดิที่อะไรล่ะ
เออระเบิด
กูแรงแกน
ยังไม่เกณฑ์นะครับ
อ้าวเหวอเลย
กูไม่เอาอะไรมาสู้ก็ได้
ไอ้เหี้ยแรงแกนจบเลยส่วนครั้งที่สองครับพี่ชายดูหน่อยครับ
สี่
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ใจมึงได้ป่ะ AW ราซา ER โอ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยแบ็ค โอ้ย ราซาโปไอ้เหี้ยโอ้ยแบ็คมันเร็วจังแบ็ค
โอ้บอยบอย
โอ้ยตายเลยเหี้ยตายเลย มีกระสุนแค่ไหนไม่พอในวันนี้เยี่ยมดูด่วนนะครับ ตายตายเหี้ยถ้ากูไปเล่นอย่าเจอไอ้เหี้ยนี่เลย กูไม่รอด กูไม่รอดแน่ๆ